สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องต้องร้องนะครับผม มื้อนี้ครับ มายินดีกับน้องกับนุง กับน้องเมียนเนาะ
ครับผม
น้องเมียนนะครับสิเอ่อเมิดสัญญาแล้วพี่น้องเมิดสัญญาที่ว่าเหตุการณ์เหตุงานอยู่ญี่ปุ่นสิได้กลับบ้านกลับซองแล้ว มันก็ต่อได้เยอะหรอกเนาะความเป็นจริงเราคือเฮาอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮา
แม่นครับแม่นแม่น แม่นครับ
อืมเงินพอแล้ววันเถอะ
<laughs> ก็นิดหนึ่งครับ
เออกลับไปสู่ชีวิตไปสร้างพื้นฐานฐานะอยู่บ้านเฮาเนาะ
<laughs> ครับ
โอ้แสดงความยินดีหลายๆน้องเมียน อยู่จังหวัดใดครับ
อยู่หนองบัวลำภูครับ
จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ อำเภอนากลาง
โอ้หนองบัวลำภู อำเภอนากลาง
ครับผม
มาหลายครับ ตามที่ฟังฟังมานี่หนองบัวลำภูมาหลายเนาะ
แม่นครับ แม่น
เอาความรู้สึกอันที่ว่าเฮามาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่อยู่นี่มันเป็นจังไดแหน่บอกพี่น้องบ้านเฮาแหน่เฮามาสู่อยู่นี่ มันลำบากแหน่บ่มันสำบายแหน่บ่เรื่องเงินมันเป็นจังได
ครับ
เอาบอกพี่น้องเบิ่งเอาเอาความ
ครับ
อยู่เป็นอยู่ก่อนมันเป็นจังไดมาเฮ็ดงานนี่เอา
อะ ก็เหมือนอยู่ อยู่นี่ก็โอเค นายจ้างก็โอเค ทุก ทุกอย่าง เพื่อนร่วมงานทุกอย่างก็โอเคครับ แต่ว่าบาง
อืม
บะ แบบ งานก็คือแบบอยู่ญี่ปุ่นก็คือแบบเขาจ่ายค่าแรงเป็นชั่วโมงเนาะครับ
อืมครับ
อ่าเป็นชั่วโมงบ่ได้เป็นรายเดือน ก็คือแบบเราเฮ็ดหลายตามชั่วโมงเราก็ได้หลายจั่งซี้ครับ
อืม
แต่ว่าฤดูกาลของญี่ปุ่นก็คือแบบช่วงหน้างานก็มีประมาณหกถึงเจ็ดเดือน ภายในหนึ่งปีนะครับ
อืม
อีกสี่ สามสี่เดือนนี่ก็เป็นช่วงที่แบบ บ่ค่อยมีงานปานใดครับ เว้าง่ายง่าย
อืม
ครับ ก็ได้ ได้บ่ค่อยหลายก็คือ ถ้าเราก็เฮ็ดงานตามพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตกเร็วก็เราก็
อืม
เลิกเร็วประมาณนี้ครับ
มันมีเป็นช่วงแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ แม่น มันมันแม่นครับแม่น
ในปีหนึ่งมันมีเป็นช่วงช่วงเก็บเกี่ยวช่วงผลผลิต
แม่นครับ แม่น
งานมันก็หลาย
ครับครับ
ช่วงบ่มีช่วงพักดินหรือว่าพักอันนี้มันก็
ครับ แม่น
อืมก็บ่มีก็ลดน้อยลง
แม่น แม่นครับแม่น
อืมรายได้มันก็
แม่น
เอ่อมีสูงมีต่ำ
ครับ แม่นแม่นครับ
อืมเราก็เฮ็ดงานเป็นรายชั่วโมงนำเราได้เป็นชั่วโมงนำ
แม่นครับ ครับ ครับ
อืมน้องเมียนนี่เฮ็ดงาน เกี่ยวกับอิหยังมาญี่ปุ่น
เฮ็ดสวนมะเขือเทศกับแตงกวา แต่ตอนนี้ก็เป็นบักเขือเทศเบิดแล้วครับ
อืมมาบักเขือเทศแตงกวา
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเป็น บักเขือเทศหมด
แม่นครับ เฮ็ดบักเขือเทศเบิด
บักเขือเทศน้อยบ่รึบักเขือเทศใหญ่
บักเขือเทศปานกลาง ไซซ์ปานกลางนะครับ มะเขือเทศหวาน บ่แม่นมินิ
อืม
บ่แม่นมินิ
แล้วมันลำบากแหน่บ่มาอยู่เนี่ย
งานน่ะสบาย งานน่ะสบายหลายครับ แต่ว่า แบบ คิดว่าแบบมันบ่คุ้มค่ากับแบบชั่วโมงการทำงานของเราบ่หลายปานใด
อืม
ครับ
มันมีงานเฮ็ดหลายอยู่แต่ว่าบ่คุ้มค่ากับที่เราเฮ็ด
แม่นแม่นครับ แม่น
หมายถึงว่าเราเฮ็ด งานหลายมันได้เงินน้อยจั่งซี้ติ
แม่นครับ แม่น ทึง ก็คืออยู่ญี่ปุ่นก็คือภาษีหลายหลายอย่างทั้งค่าอพาร์ต
อ๋อ
ค่าอพาร์ต ค่าภาษีอิหยังที่เราต้องเสีย
อืมๆๆ
ต้องจ่ายไปแต่ละเดือน แต่ละเดือนก็บ่ต่ำกว่าสี่ห้าใบที่เราถูกหักจั่งซี้นะครับ
อืม เอาเอาสิเดี๋ยวถามเรื่องรายรับก่อนรายรับน้องแม่นแต่ละเดือน
ครับ แต่ละ
เฉลี่ยแล้วแต่ละเดือนตกประมาณ
แต่ละเดือนถ้าเป็นรอบปีทั้งทั้งเฉลี่ยทั้งทั้งมีงานหลายแล้วก็บ่ค่อยมีงานก็ประมาณยี่สิบ
อืม อืมประมาณเอาตีเฉลี่ยประมาณยี่สิบใบต่อเดือน
ครับ ครับผมเฉลี่ยยี่สิบก็พวกค่าหัก
บัดนี้ เฮามาหักค่าใช้จ่ายเด
แม่นครับแม่น ค่าใช้จ่ายที่เจ้าของก็ต้องใช้แต่ละเดือนก็สามถึงสี่ใบก็คือแบบที่เจ้าของไว้ใช้หลังจากที่บ่ทันได้หักค่าอพาร์ต
เอาหักหักค่าพาดไปจักใบประมาณ
หักค่าอพาร์ต
ค่าห้อง
ค่าห้องสองใบ อ่า ค่าห้องใบสี่
อืม
ค่าสาธารณูปโภคเจ็ด ประมาณเจ็ดพันเยน
อ่ารวมๆแล้วประมาณสองใบกว่า
ครับ
ต่อไปก็คือค่าใช้จ่ายของภาษี
อ่า ค่าภาษีก็ค่าฮอกเก็น ค่าประกันสุขภาพแต่ละเดือนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่าเนงกิงที่แบบ
ค่าประกันสุขภาพ อืมภาษีรายได้
ภาษีรายได้แม่นแม่นครับ
สรุปแล้วรวมไปประมาณจักใบครับ
สี่ใบถึงห้าใบแต่ละแต่ละเดือนครับ
อืมสี่ใบถึงห้าใบ บวกกับค่าห้องค่าพาดอีก
ค่ะ ครับ
อยู่รวมแล้วก็ประมาณเจ็ด
ครับแม่นแม่น
แม่นบ่ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณครับช่วงช่วงช่วงที่แบบ อ่า ช่วงที่ถูกหักแม่นครับ
แม่นบ่ ประมาณเจ็ดใบได้บ่
ประมาณมันมันมันบ่ได้หักแบบเหมือนเหมือนกันทุกทุกเดือน
อืมอืม
อ่า ช่วงหักหักเจ็ดใบกว่านี่ประมาณสองเดือนสองเดือนสามเดือน แต่หลังไอ้ที่ที่แบบบ่ได้หักหลายก็คือสี่ใบถึงห้าใบ
อืม อืม
ก็คือแบบเอาถ้าถ้าแบบเฉลี่ยกันก็ประมาณสักห้าใบต่อต่อปี
อ่า
ทุกเดือนเฉลี่ยครับประมาณห้าใบแม่นครับแม่นค่าเฉลี่ย
อ่าประมาณห้าใบแม่นบ่ ยี่สิบใบหักไปห้าใบเว้าง่ายๆเนาะ
ครับผมครับครับครับ
รับมาทุกเดือนประมาณยี่สิบใบนะครับเฉลี่ยแล้วหักทุกเดือนนี่คือหักประมาณห้าใบเนาะ
ครับ ครับ
ก็สิเหลือสิบห้า
แม่นครับแม่น
อันนี้สิบห้าใบนะครับเป็นเงินไทยจักบาทเดี๋ยวผมขึ้นพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับอันนี้คือทุกเดือนของน้องแม่นที่ว่ามาอยู่ญี่ปุ่นห้าปี
ครับผม
<laughs> มาอยู่ญี่ปุ่นฮอดห้าปีมื้อนี้ก็ครบกำหนดแล้วครับพี่น้องครับก็สิได้บินกลับบ้านอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อ <laughs> นับเวลาแล้วนะครับดีใจนะดีใจนำน้องนำนุ่งนะครับมื้อนี้ก็ได้มาอ่าเลี้ยงกินเลี้ยงส่งนะครับถือว่าเลี้ยงส่งน้องส่งนุ่งนะครับที่ได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาแล้วนะครับผมเอาขอบคุณพี่น้องครับได้รับฟังเรื่องเล่าของน้องที่ว่าได้มาสัมผัสในเมืองอ่าชีวิตเมืองนอกนะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับมื้อหน้าสิมีหยังมาให้พี่น้องได้รับชมอีกก็อย่าลืมติดตามนำแน่กันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ครับ